วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการประกวดคัดเลือกสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ และชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันจัดขึ้นตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยเพื่อคัดเลือกผ้าที่มีเอกลักษณ์ประจำถิ่น ซึ่งออกแบบและถักทอโดยผู้ผลิต และผู้ประกอบการหรือช่างทอผ้าในพื้นถิ่น ให้เป็นสุดยอดผ้าของจังหวัดถือเป็นการส่งเสริม และพัฒนา ภูมิปัญญาผ้าไทยและร่วมสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนอกจากนี้ยังเป็นการขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน ราชกัญญาโดยมีนายวีระพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนางรุ่งอรุณชัยสวัสดิ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ นางนิชพัฒน์วันคำพัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ และคณะกรรมการประกวดคัดเลือกสุดยอดผ้าของจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วม สำหรับการประกวดในครั้งนี้ได้แบ่งการประกวดออกเป็น หก ประเภท ซึ่งได้เปิดรับสมัครผ้าประเภทต่างๆ จากผู้ผลิต ผู้ประกอบการและช่างทอผ้าจากทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผลิตภัณฑ์ผ้าที่ส่งเข้าประกวดรวมทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบห้า ผืนประกอบด้วยผ้าปัก ยี่สิบเอ็ด ผืน ผ้ายก ผ้ายกดอก ห้า ผืน ผ้าจก ผ้าตีนจก สิบสี่ ผืน ผ้าบาติก ผ้าพิมพ์ลาย ผ้ามัดย้อม เจ็ด ผืน ผ้าเทคนิคผสม เจ็ด ผืน และผ้าขิด สอง ผืน โดยในวันนี้ทางคณะกรรมการจะทำการพิจารณาคัดเลือกผ้าตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้จนได้ผ้าที่เป็นสุดยอดผ้าของแต่ละประเภทรวม หก ผืนจากนั้นจะนำผ้าที่ชนะในแต่ละประเภทมาทำการคัดเลือกร่วมกันอีกครั้งเพื่อเฟ้นหาสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงหนึ่งผืนเท่านั้น โดยรางวัลชนะเลิศสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงใหม่ จะได้รับประกาศนียบัตรพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ส่วนรางวัลสุดยอดผ้าแต่ละประเภทจะได้รับประกาศนียบัตร เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ ทั้งนี้จะมีการประกาศผลการประกวด และมอบรางวัลในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจรวมถึงเพิ่มโอกาสในการส่งเสริมพัฒนาและต่อยอดในเชิงธุรกิจ และยังเป็นการร่วมขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อีกด้วย สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน